นะสบายดีทุกคน ตอนนี้คอยอยู่ที่สนามกีฬาเมืองโขง แข้งจำปาสักทุกคนเลย วันนี้มาเบิ่งการแข่งขันกระต่อ ทุกคนเลย ตอนนี้แม่นัดรอบ
แปดทีม
แปดทีมตัดเสือกซิ่งเขาใส่สี่ทีม
เอาแล้วเอาแล้ว
อ่า เล็กทางหางหางสมเหรอ หางสมอยู่ทางฝั่งงานตอนนี้ทางบ้านเมืองแสน
สมาคมกระต่อ
สมาคมกระต่อเมืองดอนโขงอยู่ทางฝั่งนี้ สมาคมกระต่อดอนโค้งเจอกัน กับ เล็กมาจากบ้านทางสม ตอนนี้เกมกำลังสิเริ่มเนาะตอนนี้เขายังบอมอยู่ ถือว่า คู่นี้ก็เป็นคู่อีกคู่หนึ่งที่ว่าสูสีทุกคนเลย เบิ้งโมอบอกว่าถือว่าไพ่เป็นผู้ชนะ นี่ท่านผู้ชมผู้เสียกันลุ้นกัน ยังเบิ้งบ่ออกว่าไพ่เป็นผู้ชนะ
ว้ายมันเป็นไปในแผนกระจากเขามากทางนี้อยู่แล้วนะ
อ้าว ตอนนี้ ไอ้น้องทั้ง ทางสมนี่เขาอะไร เปียกทั้งเลินเนาะเพราะว่า ฝั่งนี้มันสิโบฟางกับแสงตะเวนปานใดแต่ว่ามื้อนี้ก็ฟ้าฝนเป็นใจเนาะมันบ่แลดเออ มีแต่ว่า มาลุ้นกันเกมตอนนี้กำลังสิเริ่ม ทางฝั่งนั้นมันสมาคมกระต่อดอนโค้ง ทางฝั่งนี้มันไอ้น้องมาจากบ้านทางสม นะมาลุ้นมาส้มมาเชียร์นำกันพี่น้อง เป็นยังไงไอ้น้องเฮาเห็นก็เตะใส่เตือนอยู่บ่
บ่มี
โอ้ยเข้ามาเตือน
เข้ามาตื่น
ความพร้อมนี่สู่จักเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้ยบ่แม่นมารอดอกพัน
<laughs> อ้าวไอ้น้องเฮาก็ถือว่าบ่ บ่มีปัญหาเพิ่นว่า ถือว่าตอนนี้กำลัง
นี่ตัวนี้ยังบานแหลกไอ้เบิด
เอ่อวอร์มร่างกายอยู่เนาะ บุญท่านผู้ชมผู้เสียกันนักเชียนเต็ม เพิ่นมารอถ่า จะได้ผู้สาวเสียขังให้เจ้า ฮะ แม่นบ่บ่แม่นข้างสนามอีบ่ <laughs> โอ้
ก็บ่ออมกันเลยเว้ย
<laughs> โอ้ย เออเอาเอาในทีมนี้เพิ่นก็แข่งขันไปแล้วรอบนึง ตอนนี้เพิ่นก็นั่งลุ้นเชียร์อยู่จะได้เลย เชียร์ข้างไหนเลย
เชียร์สอง
เชียร์มาสอง <laughs> อ่าอ่าลุ้นน้ำกันอาจารย์มันก็ลุ้นน้ำกันอยู่นี่ อ้าวตอนนี้เกมกำลังเริ่มทุกคนเลย ถือว่าทางรอน ไต่เฮากันไรไปแล้วหนึ่งแต้มเนาะ มา สิเก็บภาพบรรยากาศงามๆให้พี่น้องเบิ่งมาเนี่ย เอาเกมกำลังเริ่ม ถือว่าเป็นคู่รู้เหลือในคู่หนึ่งทุกคนเลย เอาเกมเริ่มเริ่มมาเนี่ย ทั้งไตไล่ไปดาวหนึ่งแต้ม ตัวนี้เป็นแต้มไล่ทุกคนมันเป็นแต้มล็อก แต้มสอง ศูนย์ทั้งไตได้สองแต้ม ตอนนี้ทางใต้น้ำเป็นสามต่อศูนย์เนาะทุกคน ทั้งเหนือเนี่ยกำลังตื่นเรือนอยู่เพราะว่า บ่ทันได้ซ้อมกันจักเทื่อกำลังจับมาสกัดมื้อนี้ แทงทีมสมาคมกต ตอนโค้งนี่ ออกไลน์ออกไลน์แต้มออกไลน์ หนึ่งต่อสามแต้ม คะแนนสี่ ต่อ หนึ่ง ถือว่าทีมไอ้น้องทั้ง หางสมนำไปเป็นสี่แต้มต่อหนึ่งแต้ม คะแนนสองต่อสี่ คะแนนสามต่อสี่ ถือว่าส่งรถมาเนาะทางนี้ ยอดกินอย่างสวยงาม คะแนนสี่เท่า อ่าตอนนี้กลับมาสู้ซีกันนะทุกคน คะแนนหาต่อสี่ ถือว่าสูสีกัน คะแนนหาเท่า คะแนนหกหา ก็ถือว่าตั้งลูกเสือยังผิดพลาดกันได้นะทุกคนเนาะ เออแพ้เสือยังบ่ทันได้สู้
บ่นะอยู่นะบ่นะบ่เอานะ
ตำโพดเนาะส่งตำหลาย คะแนนหาต่อเจ็ด
เก่งไรจะบริขีมแข้งแน่จะบริขาแข้งเขาแน่
ตอนนี้วัยรุ่นทั้งห้างสมไหลใจเนาะ ทั้งนี้พิพาทกันง่ายๆอ้าวที่ว่าบ่เป็นหยัง
มันจมมันมันจมมัน
นะ
สูงสูงนั่นแล้ว สูงสูงไว้สูงสูงไว้ลูก
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ลงไปเพิด ลงไปดู
อ๋ออ๋ออ๋อ
เข้าให้รถ
โง่ยังซื้อรถ หมดแล้วว่าจะคว้ากูจำนะ
แล้ว
โอ้ยต่อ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 
ใกล้ใกล้ใกล้ โอ้ยน้ำปวดมีก็แพงนะครับ
ตัวเขาเดินกระดิ่งเลยนะตัวเขาเดินดินเลยนะ
ตอนนี้ที่ว่าทางสมาคมกตอนโค้งนำไปเป็น สิบเอ็ดต่อเก้าเนาะหลังจากที่ว่าไอ้น้องทางหางสมนำห่างสามแต้มตอนนี้กลับมาเต็งขึ้นสองแต้มเป็นสิบเอ็ดต่อเก้า
นี่เด้เขาแล้ว นี่ซ้ายฮะ ซ้ายฮะ ทำสิเอา เอาไปปล่อยเขาอีกปล่อยเขาอีก
แต้มที่ว่านำห่างเป็นสิบสองต่อเก้า เกมนี้มีพลิกล็อกเนาะ หลังจากที่ว่าไอ้น้องหางสมนำห่างสามแต้มตอนนี้กลับมานำห่างตอนนี้ทางกระโต สหพันธ์ดอนโค้งเฮากลับห่างไปอีกเป็น สามแต้มเคินเนาะ
งามแล้ว
ตรงไหนนี้บอกไปย่านบอกเลยอะไปนะตรงไหนนี้เด้อ ไปมือละไปมือละ
ละ
สิบต่อสิบสามทางใต้ ถือว่าตามหลัง สามหน่วย
น้ำไหล
โอ้เตะถ่วมบอกตรงนี้เตะขามหัว
หัวแต่สูงไป
ตอนนี้ที่ว่าน้ำหางเป็นสิบสี่ต่อสิบ
กินข้าวสวยบางสองโมงนี่ ไปกินข้าวสวยบางสองโมงนี่ลืมมือโป้แล้วไปด่า
อ่ะเบิ่ง เม็ดสุดท้ายทุกคน โอ้เตะดี ดีไปทางเลินลูกอ่ะ เป็นสิบเอ็ดต่อสิบสี่เอานำขึ้นมาอีกแล้วทุกคนเลย เอาที่ว่าเสียเองเนาะ เสียเองเกมนี้ ทางสหพันธ์กระต่อบอลโค้งเฮาก็ชนะไปโดยแต้มสิบห้าต่อสิบเอ็ด